เราเพิ่งเข้ามาเราจะเป็นแบบได้
สวัสดีครับ ผมออกัสวันนี้จะมาเล่นเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า FPA
จับเชี่ยเลย
กับเพื่อนที่มีชื่อว่าตังนะครับ
คุณครูมาไอ้
จะเป็นยังไงมาดูกันนะครับ จะฮาแค่ไหนจะมันแค่ไหนจะสู้แค่ไหนมาดูกันครับ โอ้ย
ตัวเชี่ยอะไรคุณครูพี่ตัดหน้ากู
เปิดมาก็เกือบตายแล้วอ่ะคุณผู้ชมคิดดู
เฮ้ยที่เนี่ยมันเปิดไฟหรือเปล่า
เปิดแล้วเปิดแล้ว
Okay, no, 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 no.
คุณครูหน้ายับไปกัน
No, please.
บอก
เมื่อคือเมื่อกี้กูเดินเข้าไปในห้องคุณครูเว้ย
บอก
กูลืมคิดว่ามันเป็นห้องคุณครูคณิตแม่งคุณครูเปิดประตูจากเอ๊ะกูพอดีกูได้วิ่งออกมา
บอกโอ้ยเนาะ ตังเราไปหามิสเซอร์เคิลไหม
ไปล่อตีนไปล่อตีน
เอาปะ
จับไปกันละไม่สุพัฒน์
โอเค
ตีนตอนนี้
อุ้ยการบ้าน เท่ากับ1
คุณครูมาคุณครูมา
10/100คืออะไร
Take me out
คุณครูมา ครับ
7 คูณ8
and say don't
เท่าไหนครูอยู่ไหนนี่เฮ้ย
Wait, wait, that, no, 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 no.
อะไร
อาตังเราถ่วงเวลาแล้ว
ตรงนี้อะไรกูตาย
บ่
ไม่ทัน
เอ้ยสวยแล้วนักเอ้ยเพื่อนเราตายแล้ว
ต่อไปก็ไปกันแล้ว
โอ้ เฮ้ยเราเจอมิสซิสบูมี่อยู่ชั้น2
รู้ได้ไง
เรารู้เพราะเราเห็นไง
โอเคก็ไม่ถามแล้วคือคุณครูวิ่งผ่านกูไปสองตัวเมื่อกี้นี่
บอก
คุณครู วิ่งผ่านกูไปสองตัวเมื่อกี้เนี่ย
Brr, brr, patapim.
คุณครูเป็นสามคน
อุ้ยเกือบโดนแล้ว
Yo, bro is sniper,
วิ่งไอ้กันขึ้น
sniper,
บอล
you're sniper.
วิ่งวิ่งวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งวิ่งวิ่งแบบพี่ตูน
Ah, okay.
ตูนไม่พี่ตูนช่วยผมด้วยพี่ตูน
พี่ตูนช่วยผมด้วยตอนนี้มิสซิบูมี่ไล่ผมแล้ว
พี่ตูนจงมาเตอร์ครับจงมาเตอร์จงมาเตอร์
โอ้โอ้ นี่มิสทราเวลเร็ว โอ้จะตายแล้วเฮ้ยยังเลือดเรา70
ปั่นไฟอยู่ปั่นไฟอยู่
<laughs>
ตกใจ
โอ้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 ย
ไม่รอมาอะไรกัน
เราตาย
บอกการไม่ต้องให้คนตกใจกัน
เอาอะไร
ก็เจี๊ยแล้วเกิดมาตัวปาดคอเลย
โอ้โห บอก เลิกพูดได้ไหมว่าฉันดีเกินไป
ดีเกินไปนั่นหรือ เหตุผลที่
Blah blah blue blah blue blue.
ให้ได้ ไอ้กันกูเกิดต้องคุณครูอยู่ด้วยช่วยด้วยครับช่วยด้วย
โอ้ เจอมิส
ไอ้ย่ากูตายอีกแล้ว
โอ้ตายแล้ว
ตายรัวเลย
เออ
บอกแล้วแบบนี้มันเถื่อนแค่แบบนี้
ใช่แถวนี้เถื่อนมากไม่แน่อยู่ไม่ได้ ไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ไม่เอา อยู่ไม่ได้กับผีนี่ครับมันล่าผมอาหาร
ลงหาร
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ตายตายตาย
จะต้องตายด้วยพิษงู คอยดูแลด้วยความจริงใจ
ความจริงใจ ความห่วงใยเสมอมาแต่เช้าหน้าคือจะหายจะง่ายจะได้จะได้จะได้
จะต้อง
เสียดายจะต้องตา
ด้วยพิษงู
ย ไอ้พีช
อยู่
กัน ถ้าครูมาโดดเลยหนึ่งสองสามโดดเลยนะครูมา
โอเค หนึ่งสองสาม ฮ่าฮ่า
เกี่ยวอะไรเนี่ย
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังทีมเค้กอร่อยดีเนาะ
เออเค้กอร่อยดี
กัน พอยังพอยังพอยัง
โอเค
รันกัดวิ่งกัด
อะไรครับ ไอ
Wait, no, no, no.
วิ่งวิ่งกัดวิ่ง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 
No, please. Please, no.
โน
Please, please, no, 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 no.
กัดวิ่งกัด
อยู่ชั้นสอง
เออ
โอ้โอ้
โอ้พระเจ้า เจ้าจอร์จช่วยด้วย
แล้ว ตะกี้มิสซิบูมี่กับเอาคัตเตอร์มาเสียบเสร็จเอ้ยมาเสียบกลางหน้าจอเราแล้ว
กันวิ่ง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 มาเรากันวิ่งมาเรากัน
อยู่ไหนอยู่ไหน
กูทั้ง ขวาดิขวาดิ กี้นี่
Stop killing.
ขวา ขวาไหนอ่ะมันมีหลายขวา
ขวาร้ายซ้ายไม่ดี
บอก
Here.
นี่ อัดกลับมาดิวะ
อ๋อ
นี่
เดี๋ยวเราไปข้อล่อครูมาก่อน
วิ่งมา คุณครูมาไหม คุณครูไม่มาวะ
เจอแต่แอปปี้อ่ะ ไม่เจอครูเลย
ดีเลยล่ะ
อืม
คุณครูหาย
อ๋อไฟใกล้มาแล้วเย่ เอาเราตาย แต่เราทำการบ้านได้หนึ่งเล่มเราได้30คะแนนโอเค เป็นยังไงครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าชอบเพื่อนผมก็จุ๊บหนึ่งทีโอเคผมไปแล้วจะไปนอนแล้ว
อย่าลืมกด dislike นะครับอย่าลืมกด dislike ด้วยนะครับ
เอาอย่า ครับอย่าฟังเพื่อนผมนะครับ โอเคไปแล้ว